แนวทางตัวเลขของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับนี่ก็คือกล่องไพ่นะครับของอาจารย์เอาไพ่ออกไปแล้วนะครับเมื่อกี้ทำดวงรายวันไปนะครับและนี่ก็คือ ถุงของลูกเต๋านะครับนะมีคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โหรวิศวะหรือเปล่าใช่ครับอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โหรวิศวะนะครับ ก็ไปเรียนศาสตร์ท่านมาแล้วก็ แล้วก็อาจารย์คิดคิดค้นในเรื่องของการเอาสารลูกเต๋าเนี่ยมาทำเป็นตัวเลขนะครับซึ่งลูกเต๋ามีสามลูกนะครับ ลูกเต๋ามีสามลูกนะครับอันนี้คือเป็นลูกของคนปกตินะฮะลูกที่ต้องใช้ตามองเนาะใช้เล็บจิกอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งลูกนะครับ เนาะลูกนี้นะครับ เป็นลูกที่มีเสียงนะนะฮะลูกนี้อาจารย์จะใช้เป็นลูกบนนะฮะลูกที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ และลูกนี้ก็เป็นลูกบนเช่นกันนะฮะ ลูกนี้เป็นลูกล่างนะฮะ ไม่มีเสียงนะครับและมีหลุมยุบนูนอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ นะ วันนี้มาทำวันที่สิบสองเนาะนะครับเราจะออกอากาศนะสาธารณะในประมาณเที่ยงคืนของวันที่สิบสี่นะครับเช้าวันที่สิบห้านะ เออนะ ตอนนั้นคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี จะได้รับ เลขก่อนนะครับใครที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับนะ ใครที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ติดต่อทาง inbox อาจารย์ได้นะครับเดือนละสองร้อยสิบเก้าบาทเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาเปิดโชคลาภการเงินนะครับ นะกับอาจารย์นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เข้าก็รอวันที่ เที่ยงคืนที่สิบเจ็ดย่างเข้าที่สิบห้ากันแล้วกันเนาะนะครับ สาธุสาธุเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกศิษย์ลูกหานั้นหมดหนี้หมดสินนะฮะมีเงินกินตลอดปีตลอดไปนะฮะในวันนี้ขอครูบาอาจารย์ช่วยเปิดให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้เถิดอ่ะ หมุนไปแล้วก็หมุนกลับด้วย มีคนบอกอาจารย์หมุนไปทางเดียวอ่ะหมุนสองทางได้ไหมได้ ตามใจผู้จัดเลยละตามใจผู้ชมเลยละนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับนะ อาจารย์ก็ไม่ได้รู้ว่าอะไรจะออกมายังไงนะครับเพราะว่าตามที่เทวดาหรือครูบาอาจารย์ท่านให้มานะครับตามบุญตามกุศลของแต่ละคนนะ โอเคนะครับเราจะเริ่มละ โอเค นะครับอาจารย์จะเปิดจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วกันปุ๊บ นะครับโอเคนะฮะอาจารย์จะเริ่มจากลูกไหนก่อนเนาะ ลูกนี้ก่อน ลูกนี้เป็นลูกล่างนะครับ ลูกล่างได้เลขห้าของคนตาบอดนะครับเลขห้าของคนตาบอดนะครับ เอ่อ เลขบนนะครับได้เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งของคนปกตินะครับเลขบนได้เลขหนึ่งนะครับ ได้เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขสุดท้าย ได้ใบโพ นะครับ อ่า ใบโพเป็นดาวเกตนะครับได้เลขเก้านะครับอ่า ใบโพเป็นดาวเกตได้เลขเก้านะครับและ นะครับต้องบอกเลยว่า อ่า มันพลิกโผเป็นเลขห้าได้นะครับและที่สำคัญวันนี้เป็นวันที่เป็นวันที่สิบสองนะครับอาจารย์ทำตอนเที่ยงของวันที่สิบสองมันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะมีเลขสี่ด้วยนะครับ อ่าจะมีเลขสี่ด้วยก็มี ข้างล่างมีห้าสี่นะครับข้างบนมี หนึ่ง นะครับเอ่อมีหนึ่งมีเก้านะครับและอาจจะมีห้าด้วยนะครับเพราะว่าตัวทำอาตัวใบโพนั้นเปลี่ยนเป็นเลขห้ากับเป็นเลขเก้าก็ได้นะครับผม อ่ะอันนี้ฝากเอาไว้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ